สวัสดีครับวันนี้เราช่องArmchar Official อีกแล้วนะครับวันนี้วันเกิดพ่อ
ไม่มีใครทำบุญ เออ ไอ้ลูกได้เราก็ต้อง
ดูบรรยากาศในวัดครับ วัดสิงขรวัดที่หลวงพ่อทวดใหญ่ที่สุดในโลก
น้องหมูวันเกิดเลย
โอเคครับน้องๆมาดูครับวันนี้ให้อาหารปลา
โอ้โห มันเยอะมันเยอะ ยึดคอไอ้มาตัวยึดคอ โอ
มัน้โรนนะได้วันนี้นะ
นุ้ยมาแล้วนุ้ยออกปลาคาบก็อยู่ได้นะหมุน
ดูครับน้องๆดูครับโอ้โหน้องๆดูครับ
เปียตัวเปียตัวว่างนะ
น้องดูครับน้องๆ
นี่ไม่ว่าไม่เคยเป็น
โอ้โห
มันป่าไอ้นั่น
ดูครับน้องๆปลาอะไรครับ
โอ้โหดูตัวนั้นนี่
ไหนครับ ดูครับน้องๆดูครับโอ้โหว้าว ว้าว ดูครับน้องๆว้าวเห็นไหมครับ ชูดแล้วหมดแล้วครับ
บอกว่า
ว้าว
มันจะได้
ว้าวดูครับน้องๆว้าว ว้าว
อาจจะ
ว้าว
พยายามมีเหรียญบ้างไหมลูก
มีไหมเหรอ ไม่มีไหม
เดี๋ยวมา
ไม่มีร้าน น่าจะได้
คนต่อไปครับ แม่
ไม่เข้ามาหมดเลย ยึดผล
ครับยอด10 บาทนะครับน้องๆอาหารปลาจะลงมาเอง นะครับ เอาละครับ โอ้โหเสร็จแล้วครับเต็มตัว แม่คุยด้วยนะครับเพื่อนๆ ไปครับ
เสียดายเลย
นู่นครับดูทางนี้พ่อนะครับ ดูทางแม่นะครับ ครับน้องๆครับน้องๆปลาอะไรบ้างครับปลาอะไรบ้างครับเนี่ย ปลาอะไรบ้างครับ ปลาอะไรบ้างครับน้องๆมาแล้วครับนี่ครับของแม่ นี่ครับของแม่น้องๆนี่ครับของแม่น้องๆ โอ้โหโอ้ my god นี่เราอุ้ยนี่เราเข้าใกล้มากเลยครับน้ำฉูดใส่หน้าแล้วครับ ดูครับโอ้โห
ตัว
จัดประหลัดบอก นะครับ โอ้โห สวยด้วยครับ แม่กวนอิมครับ
เอาของพี่อาร์มทีนี้ มาไก่ให้ไหม
ครับ ไปแล้ว ปลาเยอะ โอ้ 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 ว้าว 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 ขึ้นมา ขึ้นมา โอ้ย โอเค